วัดพระศรีอารย์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี จัดกิจกรรมอนุรักษ์ว่าวไทย เฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระครูวิทิตพัฒนโสภณ เจ้าอาวาสวัดพระศรีอารย์ ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ร่วมกับกลุ่มรักว่าวจากจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม และราชบุรี ได้จัดกิจกรรมเล่นว่าวเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 ที่บริเวณลานสนามหน้าวัดพระศรีอารย์โดยมีการแสดงโชว์ว่าวไทย ว่าวปักเป้า ว่าวแฟนซี รูปทรงหลากหลายสีสันสวยงาม การแสดงโชว์ว่าวสายสีธงชาติ ที่ร้อยเรียงทอดยาวกว่า 200 ตัวทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า มีแบนเนอร์เขียนข้อความทรงพระเจริญ โดยนายพนัสเทียนสิริ หรือเม่นมหาชัย พร้อมกลุ่มสมาชิกได้มีความตั้งใจที่จะนำว่าวมาแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชมอย่างมีความสุข อีกทั้งผู้ปกครองได้พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมเล่นว่าวกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งในอนาคตกลุ่มรักว่าวภาคกลาง มีแนวคิดอยากจะให้สนามวัดพระศรีอารย์แห่งนี้ กลายเป็นสนามเล่นว่าวแห่งที่2 คล้ายกับสนามหลวงในอดีต และอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง ที่จะมีนักเล่นว่าวจากพื้นที่ต่างๆ นำว่าวมาแสดงเล่นกันได้ทั้งปี เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ว่าวไทย ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยยาวนานต่อไป